ปัญหาการสร้างรูปตัวละครด้วย AI คือหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการสร้างตัวละครหน้าตาคล้ายๆกันด้วย Midjourney อยากรู้ทำยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นให้พวกเราสมัครใช้งาน Midjourney เปิดหน้าตาแบบนี้ให้พร้อมเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เรามาสร้างตัวละครหลักกันก่อนเลย ผมจะสร้างเป็นตัวการ์ตูนเด็กไทยวัย7ขวบที่กำลังเล่นอยู่ในสวน เราเตรียม prompt คำสั่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ Copy prompt นี้ลงมา แล้วก็ไปที่คำสั่งใน Midjourney slash นะครับคำสั่ง Imagine ตรงนี้นะฮะในการสร้างรูปแล้วก็วาง prompt ลงไป หลังจากนั้นกด Enter ครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือรูปนี้ครับพวกเราครับ ให้เราเลือกมาหนึ่งรูปว่าเราต้องการรูปไหนเป็นรูปหลัก ผมเลือกรูปที่ 4 กดไปที่ U4 ครับบึ้มได้ตัวของรูปหลักมาแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ครับ เราจะเอาหน้าน้องคนนี้ไปสร้างเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งภารกิจต่อผมต้องการให้น้องวิ่งเล่นนะกับหมาของเขาอยู่ในสวน ดูซิว่าเราจะได้หน้าตาคล้ายกันไหม เทคนิคก็คือเขียนตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วต่อด้วยคำสั่งนี้ครับ ขีด 2 ขีดตรงกลางนะ แล้วพิมพ์คำว่า CREF หรือ CREF แล้วก็ตามด้วยลิงก์ของรูปนี้ วิธีการไปเอาลิงก์ของรูปนี้นะกดคลิกขวา และไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ พร้อมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ทำการลากคลุม Copy prompt ที่เราเตรียมไว้ครับ คลิกขวา Copy ครับ แล้วก็มาที่ตัวช่องคำสั่งนี้เช่นเดิมนะฮะ กด slash แล้วก็พิมพ์คำว่า imagine เนี่ยนะฮะ นี่เนี่ยเราก็คลิกขวา แล้วก็วาง prompt คำสั่งทั้งหมดตะกี้ลงไป Enter สั่งการครับ ได้มา 4 รูปพวกเรา คัดเลือกเอารูปที่มีหน้าตาคล้ายกับต้นฉบับมากสุด รูปที่ 2 นี่ครับ เหมือนที่สุดใช่ไหม เราก็กด U2 ตรงนี้ครับ เห็นไหมได้ที่2แล้วนะครับ เราก็นำเอานี่พวกเรานี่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 นะ นี่ตัวลิงก์นี่เลย ตัวลิงก์เนี่ยนะฮะ กด Copy มานะฮะ คราวนี้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ กดคัดลอกมานะ เราก็เอามาเปลี่ยนตรงกริยาท่าทางหรือ prompt ด้านบนตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยนี่ เราต้องการอยากจะให้น้องเขานะฮะกระโดดเล่นน้ำได้หมดเลยนะฮะแต่ภารกิจวันนี้ผมจะให้น้องเขาเล่นกับแมวต่อคลิกขวาแล้วก็วาง prompt ลงไป แล้วก็กด enter ครับพวกเรารูปแมวก็มาเล่นกับน้องด้วย ผมเลือกรูปนี้นะฮะ U4 รูปของน้องปรากฏมาตรงนี้ ภารกิจรูปที่ 4 ผมจะให้น้องเล่นกับนกต่อแล้วก็ copy เนาะแล้วคลิกขวาครับวาง prompt ลงไป หลังจากนั้นกดสั่งการครับนี่ AI ก็กำลังแบบสร้างรูปอยู่นะครับ นี่ได้ 22%แล้ว นี่มาแล้วเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้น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 ว้าวมาแล้วพวกเราครับ รูปไหนหน้าเหมือนที่สุดพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ นี่ U1 U2 U3 U4 ในช่องยังมี AI เพื่อการทำงานอีกเพียบเลยนะครับ หากชอบพิมพ์ชอบ กดแชร์ กดติดตาม ผมจันเก่งภูในแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ